คุณครับเป้าหมายคือ กับดักใหม่ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับพอย่างไปเบิ่งเขา ก่อนอื่นผมจะพาลุยไปนี่ก่อนครับผม คุณครับกับดักผม เออลุย อ่า ย่า กับดักหลังนี้ไม่ถูกได้แน่บ่ได้แน่นะครับเนาะ เอ้ยคือลมจะนอกแบบนี้ โอ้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 มันเลวร้ายเหลือเกิน โอ้มันเลวร้ายเลวร้ายเลวร้ายจริงๆเดี๋ยวผมจะดูก่อนมัน เพื่อมีอะไรข้างในนี้ อุ้ยผมได้ปลา ได้ปลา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  ปลาพี่น้องปลา ปลานะครับนี่ นี่ครับตัวนะครับขาวจังๆขาวจังๆครับเอ้ย เอ้ย ไม่เล็กสุด ไม่ใหญ่สุดและก็ไม่เล็กสุดในแม่น้ำ สุดยอดไปเลยครับผมได้สองคะแนนแล้ว สองแต้มกลมๆครับไปช่อนช่อน อ่าหมายที่สองช่อนครับ ตัวที่สามกับปลาดุกครับผมตัวแรก เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันไหมอีก เออเดี๋ยวเราลุ้นกัน เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนเพราะมันยังต้องการน้ำอยู่ เออเดี๋ยวขัดขวดลังนึงเดี๋ยวเรายามใหม่กันเลยพี่ ผมอยากรู้แล้วว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในเนี่ย มัน work หรือเปล่ามันมีอะไรที่จะให้มัน work ไหม ผมต้องการเหลือเกินว่ามันจะ work หรือเปล่าเนี่ย ฮึด ถ้ามันโดนของดีนะ ค่อยๆดู อะไรอะ ดินผมหล่นมั้ง มันคือบุกลึกลักอย่าง อุ้ยมีตัว มันมีตัวผมเห็นตัวมันแล้ว ผมเห็นตัวมันแล้วเห็นตัวมันแล้ว เห็นตัวมันแล้วไอ้ยะ อ่า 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 ผมเห็นตัวมันเลยอยู่ไหนนี่นะเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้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  เดี๋ยวรู้กัน